สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทดสอบจะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P1385WB นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer P1385WB นะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับ มีช่องต่อ HDMI นะครับเป็น DLP โปรเจคเตอร์รองรับระบบภาพ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับมีระบบ MHL ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือโลโก้เป็นชื่อรุ่นนะครับ นี่คือ Acer P1385WB นะครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อเยอะแยะมากมายจนครบครันเลยนะครับ Audio In มี 2 ช่องนะครับ Audio Out 1 ช่อง AV เส้นสีเหลืองนะครับต่อวิดีโอ 1 ช่องช่องเสียบสายแลนนะครับแล้วก็มี HDMI แล้วก็มี VGA 2 ช่องนะครับ HDMI แล้วก็ USB นะครับอันนี้เป็น USB นะครับอันนี้ VGA 1 VGA 2 นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ HDMI อันนี้ USB นะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมเสียบด้วยช่องต่อ VGA นะครับอันนี้ US ขออภัยอันนี้ HDMI อยู่ตรงนี้ถ้า USB จะอยู่ตรงนี้นะครับ VGA out ก็มี 1 ช่องนะครับคุณผู้ชมครับมาดูสภาพโดยรอบๆเครื่องกันนะครับสำหรับเจ้า Acer Projector ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P1385WB นะครับตัวนี้ความสว่าง 3,200 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 20,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1280 คูณ 800 นะครับหรือว่า WXGA นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ ความคมชัดนั้นสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ WXGA นะครับ 1280 คูณ 800 ทีเดียวนะครับในส่วนของ Contrast Ratio นั้นก็สูงทีเดียวนะครับ 20,000 ต่อ 1 เป็น DLP Projector นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาเปิดเครื่องกันนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือเป็นเมนูนะครับกดเข้าเมนูก็ตรงนี้นะครับปุ่มซอสนะครับ Input สัญญาณนะครับอันนี้ Enter นะครับหรือ Play นะครับปุ่ม Back ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับตรงนี้ผมจะเปิดเครื่องเลยนะครับกดปุ่มนี้นะครับเปิดเครื่องจากไฟแดงก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูมาทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเจ้า Acer P1385 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะสว่างสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากเปิดเครื่องแล้ว นี่คือ Acer Projector P1385WB นะครับความสว่าง 3,200 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ Contrast Ratio 20,000:1 ครับ ความละเอียดนี้ WXGA เลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผมจะเปิดด้วยเครื่องอ่านไฟล์ ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ลองเล่นด้วยเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นั้น มาดูกันนะครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับดูครับ มาดูความแจ่ม ความสว่างครับคุณผู้ชมครับ 3,200 ลูเมนครับของ Acer Projector P1385WB นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูมาทดสอบกันครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดดูภาพครับ 3,200 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ Acer P1385WB ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ Acer P1385WB นะครับความสว่าง 3,200 ลูเมน สุดยอดของจริงครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับ มาดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันนะครับ มาดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันครับ
Hey, Banner! No banner, only Hulk.
มาดูกันครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับมาดูลำแสงครับโอ้โหพุ่ง เขาเรียกว่าพุ่งจวดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ Acer P1385WB นะครับ 3,200 ลูเมนครับ Contrast Ratio 20,000:1 ความละเอียด 1280x800 หรือว่า WXGA นะครับ
Here we go. Here we go.
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ มากันแล้วครับ เริ่มกันแล้วครับ ของดีมีน้อยครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นำเสนอในวันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Acer P1385WB ตัวนี้นะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ 3,200 ลูเมนนะครับ ดูครับดูภาพครับ
Hey, big guy. Sun's getting real low.
สุดยอดครับ Acer P1385WB นะครับ 3,200 ลูเมนครับ Contrast Ratio 20,000:1 ครับ สุดยอดของจริงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
Let's go down. I won't hurt you anymore. No one will.
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Acer P1385WB 3,200 ลูเมนตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 8,700 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ
You're in there, Banner. I'll get you out.
โอ้โห สุดยอดครับ
It's a matter. They're bouncing me. I told them we were friends.
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ